สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันอาทิตย์ตี้ 31 สิงหาคม 2568 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนนะเจ้า แต่วานี้ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานก๋างในหลายพื้นตี้ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเจ้า โดยตี้มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดเจ้า วัดได้ตี้ 91 มิลลิเมตร ตี้อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกเจ้า และศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ได้ฮับรายงานผลกระทบจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแฮงในพื้นตี้จังหวัดเจียงใหม่เจ้า บริเวณอำเภอเมืองเจียงใหม่ก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแฮง ส่งผลหื้อต้นไม้และเสาไฟฟ้าหักโค่นล้มตรงตี้ถนนบริเวณโรงเรียนมงฟอร์ตเจ้า และเจ๊ามืดของวันนี้เจ้า บริเวณพื้นตี้จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มเก่าเจ้า ก็ได้เกิดฝนตกหนัก ก็เยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากไหลเข้าท่วมในหลายพื้นตี้ เยียะหื้อพื้นตี้ทางก๋านเกษตรและบ้านเฮือนของประชาชนได้ฮับความเสียหายเจ้า และต่อมาตี้พิษณุโลกเจ้า อำเภอเนินมะปราง ก็เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกสะสมเจ้า ก็เยียะหื้อเกิดน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นตี้เช่นกั๋นเจ้า ต่อไปเฮาก็มาอัปเดตสถานการณ์พายุหนองฟ้า จากท่านผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกั๋นเจ้า
ครับ ก่อนหน้านี้เราติดตามพายุหนองฟ้านะครับ ก็ที่เคลื่อนตัวขึ้นมาจากทางขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามนะครับ แล้วก็มาอ่อนกำลังลงนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ที่บริเวณจังหวัดนครพนมแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเส้นทางเดินพายุเนาะ ตั้งแต่เขาขึ้นมาจากชายฝั่งนะครับ แล้วก็มาอ่อนกำลังลงนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับ อยู่ตรงบริเวณนครพนม เรามาดูดีเทลของตัวนี้กันนะครับ พายุหนองฟ้าเนี่ยนะครับ เขาก่อตัวเป็นพายุ depression ครั้งแรกเลยนะครับ เมื่อวันที่ 29 ตอน 7 นาฬิกานะครับ หลังจากนั้นอีก 1 วันผ่านไปเขาก็ทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ เป็นโซนร้อนนะครับ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ที่ห่าตินนะครับ เวลาบ่าย 3 เมื่อวานนี้นะครับ ตอนทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้ก็อ่อนกำลังลง พายุเป็นพายุ depression นะครับ แล้วก็ 2 ทุ่มนะครับ ก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะครับ ลักษณะของฝนที่จะมีอิทธิพลกับภาคเหนือก็คงเป็นแนวเกี่ยวกับร่องมรสุมที่พัดผ่านภาคเหนือนี่เองนะครับ แล้วก็ตัวสังเกตนะ พายุหนองฟ้าเนี่ยก็อ่อนกำลังลงมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยก็จะเคลื่อนที่นะครับ จากทางด้านตะวันออกของภาคเหนือไปทางด้านตะวันตกนะครับ ครับ สำหรับเมื่อวานเนี่ยนะครับ เรามาดูภาพเรดาร์นะครับ เราดูเรดาร์อยู่ 3 ตัวด้วยกันที่เราใช้มอนิเตอร์นะครับ เนื่องจากว่าทางเชียงรายอาจจะเป็นได้รับฝนช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ทางภาคเหนือตอนบนเราก็ใช้เรดาร์ลำพูนนะครับ แล้วก็ตอนล่างใช้เรดาร์พิษณุโลกนะครับ พบว่าฝนเนี่ยเริ่มมีกลุ่มฝนเคลื่อนเข้ามานะครับ เป็นฝนด่านหน้านะครับ ก็ตัวพายุช่วงนั้นยังไม่ได้ขึ้นฝั่งเลยเนาะ ก็มีผลกับเราอยู่ที่ มีฝนเนี่ยนะครับก็ตกที่บริเวณภาคเหนือตอนบนกับทางเชียงรายเนี่ยเริ่มพบละกลุ่มฝนในบริเวณภาคเหนือตอนบนสำหรับภาคเหนือตอนล่างนะครับก็ตั้งแต่เวลาเที่ยงนะครับพายุลูกนี้เนี่ยแนวโน้มในการเคลื่อนตัวเขาจะค่อนข้างที่มีอิทธิพลกับภาคเหนือตอนล่างมากกว่าภาคเหนือตอนบนนะครับเวลาเรามาวิเคราะห์นะเราจะพบว่ามีฝนตกนะครับทางภาคเหนือเนี่ยตอนบนเนี่ยก็ตกหลายๆที่เลยนะครับเช่นเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนนะครับก็ นะครับส่วนภาคเหนือตอนล่างเนี่ยก็จะมีหลายพื้นที่เช่นกันนะครับก็สำหรับเรดาร์เนี่ยเราเห็นว่าฝนเนี่ยก็ มีกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะตกนะครับปานกลางนะครับถึงหนักนะครับเนื่องจากว่าตกปานกลางต่อเนื่องนะครับทำให้ปริมาณฝนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับแถวๆพิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยก่อนนะครับเพราะเป็นโซนที่อาจจะได้รับอิทธิพลก่อนจากนั้นจะค่อยๆขยับไปทางด้านตะวันตกครับ ทุกท่านสามารถที่จะสแกน QR Code นะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลที่ทางศูนย์อุตุภาคเหนือวิเคราะห์นะครับว่าตอนนี้เกิดขึ้นฝนเกิดขึ้นปกคลุมบริเวณไหนและกำลังจะเคลื่อนที่ไปทิศทางไหนนะครับเราก็จะอัปเดตให้อย่างต่อเนื่องครับ
และศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็มีประกาศเตือนฉบับที่ 5 แล้วนะเจ้า เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือเจ้า โดยในช่วงวันตี้ 31 สิงหาคมจนถึงวันตี้ 1 กันยายนนี้ ภาคเหนือก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแฮงตี้อ่อนกำลังลงเจ้า ก็จากพายุดีเปรสชันหนองฟ้าก็เคลื่อนตี้ตามร่องมรสุมและจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือของเฮา ประกอบกับมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ตี้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแฮงขึ้นเจ้า ก็ส่งผลหื้อทางตะวันตกของภาคเหนือวันนี้จะมีฝนตกหนักมากเจ้า เฮาก็มาผ่อคาดหมายลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า โดยตี้ภาคเหนือตอนบนก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นตี้ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเจ้า ส่วนใหญ่จะเป๋นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงฮาย พะเยา ลำปูน ลำปาง น่าน และแป้เจ้า คาดก๋ารณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นตี้ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนใหญ่จะเป๋นบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์เจ้า คาดก๋ารณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นกั๋นเจ้า และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเจ้า ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตี้ตกหนักถึงหนักมาก และฝนตี้ตกสะสมเจ้า ซึ่งอาจจะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นตี้ทางลาดเชิงเขาใก้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นตี้ลุ่มไว้ตวยเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศเจ้า สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 หรือติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน